พระปิดตาปรกโพธิ์วัดนางสาว ปี 2464 พระดีราคาเบา ที่ควรรีบสะสม วัดนางสาวเป็นวัดเก่าแก่ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน ตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ไม่มีบันทึกที่แน่ชัดว่าสร้างในสมัยใด แต่สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยาเมื่อราว 400 ปีก่อน มีโบสถ์ที่ถือว่าแปลกกว่าที่ทั่วไป คือเป็นโบสถ์ที่ไม่มีหน้าต่างเลย มีประตูเข้าออกบานเดียว ชาวบ้านเรียกกันว่าโบสถ์มหาอุด มีฐานโค้งรูปเรือสำเภา ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่พบมากในช่วงอยุธยาตอนปลายจนถึงช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น พระปิดตาที่ผมนำมาให้ดูในวันนี้ สร้างโดยหลวงปู่แก้ว เจ้าอาวาสวัดนางสาว ในปี 2464 ในวาระเททอง หล่อพระประธานเพื่อประดิษฐานในอุโบสถหลังใหม่ ในครั้งนั้นหลวงปู่แก้ว ได้สร้างพระหล่อขึ้นอีก3พิมพ์ด้วยกันคือ 1. พิมพ์พระพุทธชินราช 2. พิมพ์หลวงพ่อโต หรือพิมพ์ปางสมาธิปรกโพธิ์ 3. พิมพ์ปิดตามหาอุดปรกโพธิ์ ในพิธีเททองหล่อพระประธานในครั้งนั้น หลวงปู่แก้ว ได้นิมนต์หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมกับนิมนต์พระเกจิอาจารย์ต่างๆร่วมในพิธี ประกอบด้วย หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม หลวงพ่อห้อยวัดหอมเกร็ด หลวงปู่รอดวัดวังน้ำวน หลวงพ่ออาจวัดดอนไก่ดี พระอาจารย์พาวัดระฆัง พระหล่อโบราณของหลวงพ่อแก้วนั้น เป็นพระหล่อเป็นแผงพิมพ์หน้าเดียว คือแผงหนึ่งมีพระหลายองค์ หลังจากเททองแล้ว จะเลื่อยตัดพระออกจากกัน การทำพระแผง หน้าเดียว มีข้อดีคือ สะดวกในการทำหุ่นเทียนและแบบหล่อ อีกทั้งยังเผาแม่พิมพ์ให้สุกได้ง่าย เพราะ พิมพ์จะบางจึงร้อนเร็ว แต่ก็มีข้อเสียเช่นกัน คือการควบคุมความหนาขององค์พระทำได้ยาก เพราะหลังจาก เผาแม่พิมพ์ให้สุกแล้วจะหงายแม่พิมพ์ขึ้น เพื่อเททอง ระดับ และการวางแม่พิมพ์ อีกทั้งปริมาณน้ำทองที่เทลงแม่พิมพ์ ก็ใช้การกะด้วยสายตา พิมพ์ที่วางเอียงจะมีพระหนา และพระบางในชุดเดียวกัน ในแผงที่เทน้ำทองมาก พระจะหนา เวลาเลื่อย ตัดแบ่งจะยาก ในแผง ที่เทน้ำทองน้อย จะเลื่อยพระ ได้ง่ายก็จริง แต่พระจะบิดงอเสียรูปได้ง่าย หรือ พระอาจไม่เต็มแม่พิมพ์ ดังนั้น ขอให้ท่านจินตนาการ ถึงวิธีการหล่อพระ แบบแผงหน้าเดียว อย่างที่ผมเล่าให้ฟัง เพื่อจะได้ช่วยให้ท่าน มีหลักความเป็นจริงในการพิจารณาพระ พระ ที่อยู่ตรงมุม หรืออยู่ด้านข้าง จะมีลักษณะที่แตกต่างจากพระตรงกลาง แต่ไม่มีหลักฐานชี้ชัด ว่าหลวงพ่อท่าน ทำพิมพ์พระ แผงละกี่องค์ ผมได้เคยอธิบายถึงการใช้ดินนวล ในการหล่อพระแบบโบราณ ไว้ในคลิป ของหลวงพ่อไปวัดกำแพง หากท่านใดที่ยังไม่รู้จักดินนวล ขอแนะนำ ให้ลอง ไปดูนะครับ พระปิดตามหาอุตม์ปรกโพธิ์บัวสองชั้นนี้ มีผิวและสนิมที่ดูง่าย ผมได้ใช้กล้องกำลังขยายสูงถ่ายภาพ โดยที่ไม่ได้ทำการ ปรับแต่งแสงแต่อย่างใด สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยดูภาพ จากกล้องกำลังขยายสูงแบบนี้ อาจไม่ทราบมาก่อนว่า สามารถทำให้เรา เห็นรายละเอียด ของพระ แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในกล้อง 10x ซึ่งภาพแต่ละภาพที่ผมนำมานี้ อยากให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาพระหล่อโบราณ อีกทั้งผมได้เสนอแนวทาง สำหรับการพิจารณาร่วมด้วย การพิจารณา ธาตุประกอบโลหะ ในองค์พระ จากภาพ จะเห็นสนิมโลหะสีน้ำตาลแกนส้มอย่างชัดเจน เห็นเม็ดแร่ ที่มาจากดินนวลตอนจุ่มทาหุ่นเทียน และผิวขรุขระ เป็นธรรมชาติ พระโลหะ ที่อายุกว่า 90 ปีย่อมต้องมีสนิมให้เห็น จากหลักการการสร้างพระที่ผมกล่าวมา ด้านหลังพระ จะต้องไม่มีเม็ดแร่ ฝังอยู่ให้เห็น เหมือนกับด้านหน้า เพราะด้านหลังพระ ไม่ได้จุ่มทาดินนวล สำหรับตำหนิพิมพ์นั้น ผมไม่ขอพูดถึง ที่อยากเน้นย้ำกันก็คือ ขั้นตอนการทำพิมพ์พระ การเททอง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพิจารณา ดูร่องรอยความเก่า สนิม ที่เบ้าจากดินนวล เม็ดแร่ ที่ด้านหน้าองค์พระมากกว่า ลองมาพิจารณาผลตรวจ ธาตุโลหะด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope เทียบกับผลตรวจจากเครื่อง Gold Scanner ดูนะครับ เครื่อง Fisher ตรวจพบทองแดงมากถึง 73.77% สังกะสี 19.59% มีดีบุกถึง 3.46% มีตะกั่ว 2.05% มีแมกนีเซียม 1.56% มีเหล็ก 0.38% มีนิกเกิล 0.35% มีออสเมียมและแพลทินัม 0.07% อีกด้วย ในขณะที่เครื่อง Gold Scanner ก็ตรวจพบทองแดงถึงเกือบ 70% ด้วยเช่นกัน การตรวจวิเคราะห์ แสดงส่วนผสมของธาตุโลหะ ในพระเครื่อง หล่อแบบโบราณนี้ หลายคนกังวลว่า อาจทำให้ผู้ไม่หวังดี นำส่วนผสมดังกล่าว ไปใช้ในการทำพระปลอมออกมา แต่สำหรับความเห็นผม การทำเช่นนั้นทำได้ยากมาก การจะหาธาตุโลหะให้ใกล้เคียงกับธาตุโลหะ ของ พระเก่านั้น หากทำได้ ก็จะมีต้นทุนที่สูงมาก อีกทั้งเรื่องของสนิม กรรมวิธีการสร้าง ที่ต้องทำให้เหมือน การหล่อแบบโบราณ จะทำให้พระออกมา ใกล้เคียงกับพระแท้ ทำได้ยากมากด้วยเช่นกัน อีกประการที่ผมอยากเน้นย้ำเสมอๆคือ พระหล่อโบราณ ที่ทำด้วยมือทีละองค์นั้น จุดตำหนิหรือจุดตายต่างๆ จะมีหรือมีไม่ครบ จะใช้เป็นจุดวิเคราะห์ พระแท้อย่างเดียวไม่ได้ จะต้องใช้ หลักการสร้างพระที่ถูกต้อง ธรรมชาติความเก่า สนิม ผิวพระ ขี้เบ้าจากดินนวล องค์ประกอบมวลสารร่วมด้วย หากท่าน ไม่นำหลักการดังกล่าวไปใช้คิด วิเคราะห์แยกแยะให้ดี อาจทำให้ท่าน พลาด เสียพระแท้หลุดมือไปก็ได้ สำหรับพระ ของหลวงปู่ท่านนั้น ถือว่าสร้างในวาระที่เป็นมงคลยิ่ง อีกทั้งธาตุโลหะ ก็พิเศษอย่างเห็นได้ชัด รวมถึงสถานที่ปลุกเสก ก็ได้ชื่อว่าพิเศษสุดเช่นกัน คือในโบสถ์มหาอุตม์ ดังนั้นสำหรับผู้ที่ชื่นชอบพระหล่อโบราณ ขอแนะนำให้ท่านรีบเสาะหา เหรียญหล่อของหลวงปู่ท่านไว้บูชา เพราะราคาค่าเช่าเปลี่ยนมือ ยังคงไม่แพง อีกทั้งหลายๆท่านก็ใช้จุดตาย ที่ไม่ครบถ้วน ตีพระ ของหลวงปู่ท่านเป็นพระเก๊เก่าไป หากท่านลองนำหลักการดังกล่าวไปใช้ อาจทำให้ท่าน ได้พระแท้ ในราคาพระเก๊ก็เป็นได้